สวัสดีครับ วันนี้ FC ของเรานะครับ อยากให้ทีมงาน AM Asset นะครับ ช่วยไปประเมินดูที่ให้หน่อย แล้วก็ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการที่เราจะขายที่ดินให้หน่อยนี่ ทีมงานของเราก็ไม่รอช้านะครับ ลงพื้นที่ไปด่วนเลย บอกไว้เลยนะครับสำหรับการประเมินหรือว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับบ้านและที่ดินนะครับ ของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราดูแลให้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลครับ ขอเป็นเขตในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ทีมงานของเราไปให้ได้แน่นอนเลยครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจและเชื่อใจในทีมงานของ AM Asset ของเรานะครับ ที่อยู่เคียงคู่กันมาตลอดระยะเวลา 15 ปีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ